Reuters ราคา Bitcoin พุ่งทะลุ 47,000 ดอลลาร์อย่างรุนแรงหลังทำนักเทรดตกใจ ราคาของ Bitcoin นั้นดูเหมือนว่าจะมีการปรับตัวขึ้นไประดับ 47,000 ดอลลาร์อีกหนึ่งครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการร่วงลงไปที่ระดับ 43,900 ดอลลาร์จนทำให้นักเทรดต้องตกใจมาแล้ว กราฟ BTCUSD จาก TradingView เผยให้เห็นว่าราคาของ Bitcoin นั้นได้มีการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงในช่วงเช้านี้ โดยได้เพิ่มจากระดับ 45,000 ดอลลาร์จากเมื่อวานไปที่ระดับ 47,418 ดอลลาร์เมื่อตอนราวๆ 7 โมงเช้าของวันนี้สำหรับการร่วงลงของราคาเมื่อวานนี้คาดว่าน่าจะมาจากความกังวลของนักเทรดต่อเฟดที่มีการส่งสัญญาณว่าอาจจะทำการ tapering หรือลดการพิมพ์เงินลงด้วยการประกาศจำกัดการซื้อพันธบัตรรัฐบาล โดยหากเกิดขึ้นจริงนั้นก็จะส่งผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้น และส่งผลกระทบต่อราคาเหรียญ crypto โดยตรงนั่นเอง อย่างไรก็ตามนั่นยังเป็นเพียงแค่การถกเถียงในหมู่โต๊ะของผู้มีอำนาจเท่านั้น และดูเหมือนว่าตลาดก็เริ่มที่จะมีการฟื้นตัวแล้ว ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ทำให้นักเทรดหลายๆ คนได้ฟื้นคืนจากความตกใจที่มีเมื่อวานนี้ได้แล้วนั่นเองราคา Bitcoin จะไปทางไหนต่อนั้นไม่มีใครรู้ได้ แต่ที่รู้ๆก็คือนักเทรดไม่ควรประมาท กดอ่านข่าวราคา Bitcoin พุ่งทะลุ 47,000 ดอลลาร์อย่างรุนแรงหลังทำนักเทรดตกใจต่อที่ Siamblockchain